สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีธนูในเดือนพฤศจิกายน คลิปนี้เราก็มาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ชื่นใจมากๆ เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย เราย้ำหลายครั้งว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาจนถึง สิบสี่ มกราคม แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระวางลักษณ์อยู่ที่ธนูอันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณก็ยังอยู่ในภพพันธุแต่ว่ายังพักองศาอยู่ แต่ว่าวันที่สองธันวาเนี่ยดาวพฤหัสจะหยุดถอยหลังนะ ก็จะกลับมานิ่งๆสักสองอาทิตย์ทำให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณก็น่าจะดีขึ้นในหลายๆด้าน เพียงแต่เดือนนี้คุณยังมีเกณฑ์ทับลักษณ์อยู่ ก็ยังทำให้คุณอาจจะวิตกกังวลมีความอึดอัดเคร่งเครียด แต่พอวันที่สามสิบพฤศจิกาเกตก็จะพ้นไปจากการทับลักษณ์คุณนะ ไปเข้าในภพวินาศ ตัวคุณก็น่าจะมีความรู้สึกที่โปร่งขึ้นเบาขึ้น ไพ่ยิปซีประจำตัวตนได้ไพ่ Page of Cup อารมณ์ค่อนข้างจะอ่อนไหวนะ ชาวธนูในเดือนนี้นะ อารมณ์อ่อนไหวนิดนึง คุณอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ สถานการณ์รอบข้างรอบตัว เหมือนเริ่มที่จะเป็นใจเปิดทางให้คุณที่รอคอยข่าวดีมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี ในด้านการงาน พุธเจ้าเรือนการงานอยู่ในภพลาภะ แล้วศุกร์เจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตร เพราะฉะนั้นเรื่องงานของชาวธนูยังดียังประสบความสำเร็จ คุณจะมีโชคจากการทำงาน หรือว่ามีโชคจากผลงาน มีรายได้จากงานเข้ามาตลอดเวลา พุธกับศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ทำให้คุณจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเข้ามานะ อาจจะได้รับตำแหน่งใหม่ รับหน้าที่ที่มีบทบาทมีความสำคัญในองค์กรมากขึ้น ศุกร์อีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนอริ ทำให้ในความสำเร็จของคุณค่อนข้างที่จะต้องเหนื่อยนะ ต้องแก้ปัญหางาน งานจะมีความยุ่งยาก หรือมักจะเจองานด่วนงานที่คุณต้องทำแข่งกับเวลาอยู่บ่อยๆ พุธจรร่วมกับอาทิตย์ พุธกับอาทิตย์เขาเป็นดาวคู่สติปัญญา ทำให้คุณจะมีความฉลาด มีไหวพริบดี ในการแก้ปัญหางานของคุณ ทำให้งานของคุณสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วอาทิตย์คุณเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วยนะทั้งเพื่อนทั้งผู้ใหญ่ร่วม เอ่อ ทั้งเพื่อนร่วมงานและทั้งผู้ใหญ่ยังให้ความช่วยเหลือสนับสนุนดีอยู่ วันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาวพุธ ดาวการงานจะเข้าภพวินาศ คุณอาจจะต้องไปสนับสนุนไป support คนอื่น หรือว่าหน่วยงานอื่น แต่ก็จะมีคนที่ช่วยเหลือแล้วก็ support คุณอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเพศตรงข้าม คุณอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ รับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ หลายคนอาจจะขยับขยายธุรกิจไปต่างถิ่นต่างประเทศ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนอริเข้าภพวินาศ วันที่ สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ก็ตามมาเลยนะ กลุ่มดาวแบบนี้ส่งผลดีกับคนที่ทำงานกับต่างประเทศ ทำงานในบริษัทต่างประเทศ หรือคุณที่มีการติดต่อธุรกิจทางไกล จะมีความสำเร็จค่อนข้างดีมากนะ อาจจะมีปัญหาอะไรให้ต้องแก้บ้าง แต่ยังมีความสำเร็จให้คุณชื่นใจ เป็นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างจะเกี่ยวกับต่างประเทศซะเป็นส่วนมาก แต่อย่างไรก็แล้วแต่ดาวการงานที่เข้าภพวินาศ คุณก็ต้องระวังในเรื่องของความผิดพลาดเอาไว้บ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารเอกสารสัญญานะ เพราะศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริด้วย แล้วอริวินาศเนี่ย ศัตรูคู่แข่งที่ไม่เปิดเผยตัว เพื่อนร่วมงานที่อาจเขาเรียกว่าแทงข้างหลังคุณนะ หรือแม้กระทั่งความประมาทพลาดพลั้ง ความพลั้งเผลอของคุณ การตัดสินใจแบบข้อมูลไม่รอบคอบจะทำให้การงานของคุณมีโอกาสผิดพลาดเสียหายได้เหมือนกันนะ ก็ระมัดระวังนิดนึง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา ดาวพุธดาวการงานของคุณจะเข้าทับลัคน์ แต่ว่าดาวเป็นประ ดาวการงานทับลักษณ์ทำให้คุณจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมาก หรือว่าตัวคุณเองก็โฟกัสมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องการงาน ดาวการงานเป็นประคุณอาจจะเข้าไปรับตำแหน่งใหม่ที่คุณไม่คุ้นเคย ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน หรือต้องเข้าไปรับผิดชอบ แก้ไขงานของคนอื่น ไพ่ยิปซีด้านการงานได้ไพ่เดอะซัน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับก็ว่าได้นะ เรื่องการงานของธนูต้องบอกว่าเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นประสบความสำเร็จ แม้ว่าคุณอาจจะต้องทำงานที่ไม่ถนัด หรือว่าเป็นบทบาทหน้าที่การงานใหม่ที่คุณไม่มีประสบการณ์มาก่อนก็แล้วแต่ แต่อยากให้คุณอดทนทำ เพราะว่าจะส่งผลดีกับคุณในระยะยาว เรียกว่าการงานเดือนนี้ของธนูค่อนข้างแจ่มทีเดียวนะ ในเรื่องของการเงินดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็ยังเป็นเกษตรอยู่ในภพการเงิน เรื่องเงินของธนูก็ยังแน่นอนนะ ยังมีเข้ามาได้ ครึ่งเดือนแรกคุณก็ยังมีโอกาสที่จะมีรายได้ใหม่ๆ มีโชคลาภลอย มีโชคลาภจากเพศตรงข้ามหรือว่าคนรักคู่ครองนะ ได้ของฝากของขวัญของกำนัน วันที่ สิบหก พฤศจิกา ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนปุตตะจะเดินถอยหลังกลับไปที่ภพอริเนี่ย ส่งผลให้รายได้ใหม่ๆ หรือว่าช่องทางใหม่ๆของคุณอาจจะ drop ลง หรือว่ามีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาให้คุณแก้ไขมากขึ้น หรือ รายได้ยังมีเข้ามา แต่พอมีเข้ามาแล้วคุณมักจะต้องมีเรื่องให้จ่ายออกไป เช่นอาจจะต้องนำไปชำระหนี้สิน หรือว่ามีคนเข้ามาเบียดบัง แม้กระทั่งการถูกหลอกถูกโกงเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะลงทุนอะไรในระยะนี้ควรรอบคอบมากๆนะ แล้วครึ่งเดือนหลังศุกร์เจ้าเรือนลาภะก็ไปอยู่ในภพวินาศ คุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากทางไกลจากต่างประเทศด้วย แต่คุณก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเหมือนกับจิปาถะไร้สาระมากเลยจ่ายและไม่ค่อยได้อะไรขึ้นมาแบบเนี้ย ก็ต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดี ไพ่ยิปซีด้านการเงินได้ไพ่สิบไม้เท้าเห็นไหมคุณจะเห็นว่าภาระคุณเยอะมากเนี่ยคุณแบกหนักมากนะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะรายจ่ายมาก เพราะฉะนั้นอะไรที่มันมากเกินหรือค่าใช้จ่ายใดที่ไม่จำเป็นเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาตัดออกก่อนนะบริหารการเงินให้ดีแต่ว่าคุณก็จะผ่านไปได้แหละเพราะเสาดาวการเงินของคุณยังเป็นเกษตรอยู่เพียงแต่มันอาจจะมีความเหนื่อยความเครียดความอึดอัดกดดันเข้ามาบ้าง ในเรื่องของความรักดาวพุธดาวคนรักคู่ครองของคุณอยู่ในภพลาภะ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยคนที่มีครอบครัวแล้วก็ยังโอเคนะยังมีความราบรื่นอาจจะดูแลเอาใจใส่กันได้อยู่ เพียงแต่ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่ามันมีดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัสชะเล็งมาที่ดาวศุกร์ดาวคู่เนี้ยเป็นดาวคู่ เหมือนกับมีความรักแทรกรักซ้อนได้อะไรแบบเนี้ยนะก็ต้องระวังสักนิดนึงบางทีคุณเอาใจใส่กันนี่แหละแต่คนที่เขามันจะมีอะเนาะไปเจอคนที่ผู้หญิงสมัยนี้ก็ค่อนข้าง อย่างที่รู้ๆกันอยู่เนาะเจอคนเอาใจเจอคนอะไรแบบนี้ก็อาจจะหลงไปชั่วพักชั่วครู่ก็ใจเย็นๆนะค่อยๆคุยกัน แล้วช่วงครึ่งเดือนหลังอ่ะทั้งดาวคนรักคู่ครองก็เข้าภพวินาศด้วยดาวศุกร์ดาวความรักก็เข้าภพวินาศเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะห่างเหินกันหรือมีช่องว่างเกิดขึ้นได้นะใจเย็นๆคนโสดความรักอาจจะ ยังไม่เปิดเผยหรือว่าเปิดเผยไม่ได้ก็แล้วแต่นะค่อยๆตัดสินใจใช้เวลาใช้ความอดทน ไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่ Queen of Wands สำหรับคนโสดเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะคุณอาจจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ก็ได้ในเดือนนี้อาจจะไปโฟกัสหรือมุ่งมั่นในเรื่องของการงานคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยอย่างที่บอกหนึ่งคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานด้วยกับมันมีโอกาสที่คุณจะมีรักแทรกรักซ้อนทำให้ คุณจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์อ่ะเพราะบางทีอารมณ์ร้อนมันทำให้คุณทะเลาะกันได้เหมือนกันนะก็ใจเย็นๆมีอะไรค่อยพูดค่อยจาเนาะ นี่คือภาพรวมของชาวธนูในเดือนพฤศจิกายนขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์และพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า